เราไปดูฝรั่ง
ฝรั่งไอ้เหี้ย
นั่งดูฝรั่งทั้งคืน
อ่าอ่า
เราดูฝรั่งคืน
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ได้เลยแป๊บนึง
โอเคโอเค
รอก่อนให้ได้ก็ได้นะ
โซอี้ได้ปกป้องบาท ใครเขาฟันกูวะไอ้ศาสตร์เลือดกูน้อยอยู่แล้วไอ้แบงค์อี
นี่ไงรู้เรื่องใครฟันนี่เนี่ย
โอ้
แล้วไปตีมันทำไม
ไอ้เหี้ยตีหน้ากูอีก
มันไม่ลดไม่ใช่เหรอวะไม่กี่ลดเหรอ
รถ
ลดดิอยากรู้ไหมมันลดแค่ไหนอยากรู้มันลดแค่ไหน
ที่ขวานะลดเดี๋ยววะ
เอาที่ขวาไม่ลด
เออกดที่ขวาไอ้สัตว์ไม่ตี
โอ้บ้าตีตัวกอดไข่เลือดไม่ลดเถอะ
โอ้โอเค
แต่กูแต่กูคลิกซ้าย
โอ้โหโถ่เวน
ยินเดินลงไปสองคุณคุณว่ะ
มีอะไรไหม
แต่ตอนนี้
ได้ไรไอ้เหี้ย
ได้ฮะ
ปิดไอ้สัตว์
ไปขับ
ไอ้เหี้ยโดน Smoker ไอ้สัตว์โอ้ย
สโมเกอร์เป็นเดบุรีจ้า จะพังกับป่าฉันนี่
เอฟสิบหกใครวะ
ของกู
เฮ้ยไอ้โทษนึกว่าซอมบี้
ต้า
ดินนวลไปหน่อย
ร้องไห้วะ
เขาไฟขับมันมัน
ไอ้เหี้ยกูเจอคนร้องไห้แล้ว
เอ้ยวิทย์เหรอ
อันไหน
นี่ไง
อ้อมได้อ้อมได้
ชิบหายแล้ว
ไอ้กูเลือดน้อยอ่ะเอาไหมเอาไหม
คุณได้ปลุก
บอกอยู่ว่าอ้อมได้
เป็นกูซะแล้ว เป็นกูซะแล้ว
ไอ้ตามจีบมึงใหญ่เลย
เออตอนจีบ
เออมึงฮอตแต่สาวเยอะอย่างเงี้ย
เออ
เรียบร้อย
ปันสาวคืน
มึงนอกใจ
ไม่
เรื่องภาวนาของเขาคนนี้
ไมเบดไวฟู
ทีเดียวกูล่วงเลยไอ้สัส
จะคนไหนก็แฟน
เขียวกูล่วงเลยอ่ะแม่งยันในเละสัตว์
เฮ้ย
ยันไปเลย
นี่น่าจะยันลูกหมากันเนี่ยเขียวนี่ล่วงเลยน่าซีด
เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยตัวนี้มี เอ เค
เฮ้ยอัพ
โดนตาลิบันยึดแล้วไอ้สัตว์เป็นตาลิบันคานิส
พื้นมันสั่น
บูมเมอร์ระเบิด
โอ้ยอย่างเยอะ ไปขับสัตว์
อุ้ยอุ้ยไม่ได้แดกกูควาย
เอ้าชื่อหลัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู reload คุยเอ้ย
เฮ้ยเล็งไม่ได้
ๆเอาไปเอาไปโดนเหมือนกันไอ้เหี้ย thank you
เจอแทงแล้วบอก
กูหิวแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ยอะไร
ไอ้สัตว์ที่เหลือสี่ใครมียาไหม
เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้สัตว์ไม่รู้
ไม่รู้ไม่มีไม่มี
ไอ้ตรงนี้มียาตรงนี้มียาเต็มเลยตรงนี้มียาเต็มเลย
เดินได้เองจริงเลยนะไอ้แบงค์
ไม่มียามียามียาตรงนี้ปั๊มยาสุดเลย
มี ด้วยกระปุกมีกระปุก
มียาเหมือนจะครบ
ครบที่ไหนแล้ว
เขาเราอย่าเลิกนะ
แค่กูกูสองอันแล้วพูดตรง
โอ้โหสัตว์
มึงยัดไว้ในตูดใช่ไหม
กูได้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาด้วยเฮีย
เฮ้ย
เอ็ม เจ็ดสิบ
ครบเลย
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปืนสลายม็อบ มันเงียบเหรอเงียบแปลกๆว่ะ
มันเงียบ
อืม
เงียบน่ากลัว
เอออ๋อคนเกิดก็บ้านนี้มีปัญหาแน่นอนเดี๋ยว
เฮ้ยไอสัตว์บ้านนี้มีแป๊บนึงนะ
เวฟนี่ใช่ไหม
เปล่า
นี่นายใช่เราต้องเดิน
ไม่มี
เดินตรงไปต่อเนี่ย
ตุ้ม
มีลูกซองสิบหก
มีตู้ปืน
มันได้ฟาร์มเฉยๆหรือเปล่า
เฮ้ย hunter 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 เฮ้ยที่ขวาพังแหมหาเลย
นี่เดินตรงมานี่ต่อ
ไม่ก๊อปมันก๊อตอย่างวะ ศึกตีเฮียแตกไง
ไอ้ยี่กูไปรีกระสุนก่อนลืม
เฮ้ย Boomer Boomer ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยโดนดูดโซอี้
โดนดูด
โซอี้ไอ้ควายเอ้ยมองทำพี่อะไรไปไปไปรถพยาบาลมีอะไรไหม
ไม่มี
ถึงโบสถ์แล้วเว้ย
โอ้ยเหี้ย
อิ่ม
เอฟซีเต็ม
โอ้ยใจเย็นใจ
รีบ
ไหม
แบ็คโฟบัตเลยว่ะ
เฮ้ย Back four Blood
เกมเดียวกันนี่
อ้าว
ไอ้พวกแบบมันก็เป็นเป็น mod ของเกมนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
mod ภาพสวยขึ้น
ออฟ
อืม จี ที เอ เขายังมี mod ภาพสวยเลยนี่นี่ก็มี
เฮ้ยนี่ไงโบสถ์ไอ้เหี้ยเออว่ะ
อ้าว safe house อยู่นี่เหรอนี่ไงถึงแล้วเนี่ย
เนี่ย Back four Blood จะชัด
มันต้องรอเว้ยไม่ให้เราเข้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
เราเป็นคนนอกเหรอ
มึงไม่มีบุญเนี่ย
โอ้
อ้าว
โอ้มาแล้ว
เนี่ยเสียงหวยหวน
เออเฮีย
ของเราพีเพิล
ไปเลยกระสินไฟเอามาน้อยเชียเวนเวนโนคนแรก
ไอ้
โดนโดนกูโดนกู
เสียงเกี้ยวอ่ะ
โอ้ Charger Charger อ้าว
อ่ะเฮีย
ติดขอบไปดีเหี้ย
โทษที ปืนสลายชุมนุม
โอ้ยโอ้ยโดนที่อะไรเกาะ
มีใครเดินขึ้นโห
กูไวกูไว Boomer
เฮ้ยไอ้ Boomer Boomer ยิงหน่อยโอเค้
โอ ย
ไม่อยากใช้
เรียบร้อย
มาจากข้างบนว่ะมาจากข้างบนว่ะ
เด็กข้างแคนมาเต็มเลย
ปืนนี้ยิง
เด็กข้างแคนไอ้เหี้ยเด็กข้างไข่
ไอ้
ไม่แคนตรงข้ามไอ้สัตว์
โลก็เด็กในแคน นี่เป็นเด็กข้างแคน
โอ้ยเหี้ยสายชุมนุม
เฮ้ย Charger
โอ้ย Charger วูบไปสั่น
โอ้ย
นิดหน่อยนิดหน่อยทนไป
โหนิดหน่อยนิดหน่อย แม่งหันกูเลย
เฮ้ยเฮียกูจะเป็นโนไอ้สัตว์ไม่ทำเฮียกูไม่ได้
ฮะ
เจาะ
เป็นเจอร์โอ้ย
เห็นนี่กูเห็นนะกูเห็นนะ พูดแต่ยังควาย
ตูม
ไปไหนละ
ยัง ตูม
นี่กระสุนหมดเอ้ายิงกันเอง
โอ้หน้าต่างหน้าต่างเปิดไอ้เหี้ย
ไอสัตว์สปิดโอ้ยสปิดโอ้
โอ้ยสปินแม่งมาสลายเรา
ย ไอสัตว์
โอ้โหกูโดน hunter
แกทำมานี่คือ
โอ้ย เอาไว้นี่ไปก่อน
ไอ้ห้องห้องเปิดแล้วห้องเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดเปิด
เข้าเลยเข้าเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้พี่ที่มี Boomer แกข้างใน
มีบูมมี
โอ้
Boomer ข้างใน
โอ้ยทุเรศ
เหี้ยโคตรทุเรศเลยเฮีย
อ๋อไอตัวที่ที่มันงุมงำงุมงำนี่คือ Boomer เมื่อกี้
เออ
ไอ้เหี้ย
ก่อนจะกลายร่างอ่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียไม่ต้องสเปซแบบฟรีๆ
โอ้โห
โอ้โห
กูไปสับหลังยิบ
เว้น
เพื่อนกู
ไอ้แม่เกิล
เหี้ยแม่ง วิ่งมาฟันฟุบทีเดียวร่วงเลยสุด
เตะฝาหมาเข้าไป
เล็บมันคม
เจอเปลี่ยนไปผูกเข้าไปเรียบร้อย
เวทไว้